สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาอัปเดตเวลาประกาศผลของ DV Lottery DV สองพันยี่สิบสาม นะคะ ประกาศผลเสาร์นี้แล้วนะคะ เจ็ด พฤษภาคม ซึ่งตรงกับเวลาในอเมริกาก็คือเที่ยงวัน E D Time ก็คือ Eastern Time นะคะ และมันก็จะตรงกับเวลาไทย ห้า ทุ่มคืนวันเสาร์คืนนี้แล้วนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเกาะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่พี่มดบอกไปใช่ไหมคะว่าเป็นตรงกับเวลาเวลาไทยเป็นเวลาเที่ยงคืนเนี่ยพี่มดลืมพี่มดลืมคำนวณ Daylight Saving Time Daylight Saving Time ในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการปรับเวลานะคะ คือปรับเข็มนาฬิกาเดินหน้าไป หนึ่ง ชั่วโมงในช่วงสปริงซึ่งเป็นเดือนมีนาคม เสร็จแล้วเราจะมีการปรับเข็มนาฬิกาถอยหลังไป หนึ่ง ชั่วโมง ในช่วง fall นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ทีนี้ไอ้ป้ายประกาศอันเนี้ยที่พี่มดเคยทำไว้เนี่ยพี่มดทำในช่วงของปีที่แล้วมันเป็นช่วง fall ใช่ไหมคะ เวลามันก็เลยคลาดเคลื่อนไป หนึ่ง ชั่วโมงจ้ะ ไหนก็ไหนๆแล้วนะคะ พี่มดขออนุญาตอธิบายเรื่องเวลาที่แตกต่างในอเมริกานะคะ ซึ่งในอเมริกาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ time zone ด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้น map ให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากใน map เนี่ยนะคะทุกคนดูทางซ้ายมือสุดแล้วก็ไล่ไปทางขวานะคะ ซ้ายมือสุดเนี่ยมันก็จะเป็นทางฝั่งแคลิฟอร์เนีย ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Pacific Time Zone นะคะ สมมุติยกตัวอย่างเวลาเป็นบ่ายสองโมงนะ อ่ะทีนี้พอกระเถิบไปทางขวาอีกนิดนึง เราก็จะเรียกว่าเป็น Mountain Time นะคะ Mountain Time มันจะอยู่ในโซนของรัฐยูทาห์โคโลราโดอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นเวลาบ่ายสามโมง พอกระเถิบมาทางขวาอีกนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Central Time นะคะ Central Time เนี่ยมันก็จะตรงกับในโซนของรัฐอิลลินอยส์รัฐเท็กซัส มันก็จะเป็นเวลาบ่ายสี่โมงนะคะ ซึ่งพี่มดอยู่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เนี่ยมันก็จะใช้อยู่ตรง Central Time Time Zone อันนี้นะคะ ทีนี้พอกระเถิบไปขวาสุดเนี่ยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็น Eastern Time นะคะ Eastern Time เนี่ยมันก็จะอยู่ในโซนของรัฐนิวยอร์กวอชิงตันดีซีฟลอริดาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งมันก็จะตรงกับเวลาห้าโมงเย็น แล้วทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ เวลาทางนิวยอร์กเนี่ยนะ มันจะเร็วเร็วกว่าฝั่งแคลิฟอร์เนีย สาม ชั่วโมงนะคะ เออ พี่น้องท่านไหนที่ตัวอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปไล่เลียงไล่เช็คตาม ไทม์โซน ในรัฐที่ตัวเองอยู่ได้เลยนะคะ ก็เข้าไปเช็คผลนะคะ แล้วทีนี้พี่น้องที่อยู่เมืองไทยก็เช็คผลได้ตั้งแต่ ห้าทุ่มคืนวันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าเช็คผลยังไงเนี่ยพี่มดแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะคะ พี่มดอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วว่าเช็คผลออกมาได้หรือไม่ได้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ใครที่ลืมหมายเลขยืนยันหรือ confirmation number เนี่ย พี่มดก็อธิบายวิธีกู้หมายเลขยืนยันไว้ให้แล้ว ดูในคลิปนี้ได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ ก็ใครที่เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ฝากมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ไปดูคลิปนี้ต่อเลยค่ะ พี่มด อธิบายขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม แล้วว่าถ้าเกิดว่าคนที่เรียกว่าอยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะเคลมสิทธิ์ DV Lottery อย่างไรนะจ๊ะ และในส่วนของคนที่ตัวอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยพี่มดจะมาสรุปขั้นตอนให้นะคะว่าปรับสถานะในอเมริกาเนี่ยทำได้อย่างไรนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นกับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย